เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในจังหวัดสงขลาและปัตตานีในคืนของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้สร้างความเสียหายและความวุ่นวายในพื้นที่หลายแห่งเมื่อกลุ่มคนร้ายแต่งชุดอำพรางตัวและถืออาวุธสงครามซึ่งประกอบด้วยปืนยาวบุกเข้าไปทำลายสถานที่และทรัพย์สินต่างๆในพื้นที่ดังกล่าวโดยเหตุการณ์หนักสุดเกิดขึ้นที่โรงไฟฟ้าแม่ลานจังหวัดปัตตานีที่ได้รับการโจมตีด้วยการวางระเบิดซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงและกระทบต่อสภาพความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่นั้น ตามรายงานจากผู้สื่อข่าวกลุ่มคนร้ายที่มีจำนวนสี่คนแต่งกายด้วยชุดดำอำพรางตัวและใบหน้าปืนยาวได้เข้าไปลอบวางระเบิดภายในโรงไฟฟ้าและเมื่อเวลา ศูนย์นาฬิกายี่สิบหกนาทีเกิดการระเบิดเสียงดังขึ้นอย่างรุนแรงส่งผลให้ส่วนหนึ่งของอาคารโรงไฟฟ้าได้รับความเสียหายอย่างมาก ทั้งนี้มีการพบภาพจากกล้องวงจรปิดที่แสดงถึงความเสี่ยงที่คนร้ายทำให้เมื่อพบว่าพวกเขามีการถือถังแก๊ส และถุงน้ำมันขนาดใหญ่เข้าไปในอาคารโรงไฟฟ้าก่อนการระเบิดเพื่อเพิ่มความเสียหายและความอันตรายในการเกิดเหตุ เหตุการณ์อีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันคือการเผายางรถยนต์ที่เกิดขึ้นบริเวณใกล้สะพานเขตรอยต่ออำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีและอทภาจังหวัดสงขลาฝั่งทางเทพาซึ่งก่อให้เกิดความวุ่นวายและความเสียหายอย่างมากในพื้นที่นั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวน และดำเนินการเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ที่เกิดเหตุ และจะมีการตรวจสอบพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อความปลอดภัยของสาธารณชนทั่วไป เหตุการณ์นี้เป็นการกระทำที่น่าขนักขนหัวและเป็นอันตรายต่อสันติภาพ และความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่นั้นและจำเป็นต้องมีการดำเนินการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อระงับความไม่สงบให้เกิดขึ้นอีกในอนาคต